วันนี้ฮะเวลาตีสองกว่าๆผมแอบมาสตู SPD นะหลังจากถ่ายคลิปวันนั้นแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูสตู SPD เดี๋ยวนี้เขาทำใหญ่ทำโตตอนนี้เราอยู่หน้าบ้าน SPD รู้สึกว่าจะลืมปิดประตูแค่วันนี้วันเดียว <laughs> มาเดี๋ยวเราลองดูดิโคตรน่ากลัวดูสตูดิเหมือนไม่มีใครอยู่เลยนี่ฮะเทสลาแล้วก็แลมโบนัวของ SPD แล้วก็นี่อีกคันนึงนี่ตะกร้อ
อ๋อไม่โผล่
ส่องให้ด้วยเดี๋ยวชนแลมโบมันรู้ชิบหาย คำเตือน คลิปนี้จะทำด้วยความบันเทิงเท่านั้น การถ่ายทำในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบในคลิปเด็ดขาด สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปิ๊นะครับผมวันนี้ฮะเวลาตีสองกว่าๆผมแอบมาสตู SPD นะหลังจากถ่ายคลิปวันนั้นเสร็จเพื่อนๆคงดูแล้วคลิปที่ไปเป็นเลยนะ เอส เอส เลยนะ
เอสปากา
เอสปังกาซอมบี้ที่วิ่งไล่แล้วทีเนี้ยผมดันชนะแล้วผมเห็นแต่ละคนโดนเข้าไปในห้องหลอนซึ่งผมไม่มีโอกาสได้เข้าผมอยากจะรู้มากในนั้นเป็นห้องอะไรเพราะว่าแต่ละคนที่เดินออกมานี่หน้าเจือนร้องไห้งองแงกันหมดเลยไปฮะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปสตู SPD กันคือตอนนี้สตูไม่มีใครอยู่นะเราขออนุญาต SPD หน้าคลิปถือวิสาสะกระโดดเข้าไปเลยเออแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูสตู SPD เดี๋ยวนี้เขาทำใหญ่ทำโตเขามีอะไรนะบริษัทใหม่บริษัทอะไรวะ
นัมเบอร์วันเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรเขาเออ
เออ number one entertainment เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบอกเลยว่าของจริงนี่ผมเอากบฏมากบฏหลีหลอกหลอกนั่นแหละเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้าน SPD รู้สึกว่าจะลืมปิดประตูแค่วันนี้วันเดียว <laughs> มาเดี๋ยวเราลองดูดิโคตรน่ากลัวดูสตูดิเหมือนไม่มีใครอยู่เลยเปล่าหลอกแอบเอากุญแจเปิดประตูบ้านมาเหมือนบ้านผี
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นเลย
มืดมืด
สตูใหม่ยามวิกาลเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นแบบสวยๆตอนคลิปเต็ม SPD ไปแอบเข้าไปกัน
เกือบล้ม
มามาเข้ามา ประตูใหม่ขออนุญาตเข้าครับเพิ่งเห็นกว้างขวางกว้างขวางจัดเลยเดี๋ยวข้างในนี้น่าจะเป็นสตูใหม่ของท่าน
โอ้
SPD ที่จะจัดให้พวกเราอยู่นะโอ้โหกว้างขวางใหญ่สุดๆนี่สตูเป็นนี้นี่ถ้าคุณเดินเดินอยู่แล้วเก้าอี้หมุนทำไงวะวิ่งวะกูวิ่งเลยนะถ้ามีผีจริงขอให้เก้าอี้เลื่อน
เฮ้ย ก็หลอนนะ
ไม่เลื่อนสตูนี้ไม่มีผีมีเจ้าที่
อืม
ไปเดี๋ยวเราพาดูสนุกว่ะเนี่ยฮะสตู SPD ก็จะประมาณนี้อันนี้ไม่มีอะไรพื้นที่สร้างใหม่ไม่น่ากลัวเดี๋ยวเราจะไปห้องหลอนนั่นซึ่งวันนั้นเพื่อนๆน่าจะได้ดูแล้วคลิปเขาวงกตแม่งโคตรน่ากลัวเลยไปเดี๋ยวเราไปดู เฮ้ยสตูมันมีระเบียงด้วยขอเดินขึ้นไปดูหน่อยดิ ว้าวเชดโด วิสัยทัศน์กว้างขวางนี่เอาไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะเนี่ย
ว้าวไม่กินหมูกระทะ
เออโหแม่งสุดจัดโคตรเจ๋งไปนี่มันสุดยอดจริงๆเลยรักเพื่อนที่สุด
โอ้
ลงลง ที่เราเดินกันนี่คือโซนใหม่นะแอบเกินเกินบีกินให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวรอเสร็จผมรับรองสวยไปมันทำเด็ดแน่นอน มันจะได้ยินป่าวะเชดมันไม่กลัวเหรอเป็นมึงกลัวป่ะถ้ามันยังทำบ้านเหมือนในคลิปอยู่แล้วมันใช้ชีวิตในนั้นโคตรน่ากลัวเออ
น่ากลัวอยู่อะ ยังมีตัวนั้นไล่วิ่งอยู่ป่าวะ
โอ้ถ้าแม่งมีนะนะถ้ามันมีไอ้ปังก้านกูตายเลยนะ
มืดมืดด้วยหลอนเลย
เสียงอะไรวะเข้ามาเข้ามา
นี่เสียงมันหลอนจังวะ
เออเฮ้ยจริงๆมันเงียบอะดูมันทำดิสตูเป็นเขาวงกตอย่างนั้นไอ้มันนี่แอบมาดู
มันนี่ยังไม่นอนเหรอ
นอนยังนอนแล้วตีสองแล้วมาเดินเล่นอะไรตรงนี้ไปนอนได้แล้ว ไอ้นู้นไม่ต้องร้องเดี๋ยวพ่อมึงตื่นเดี๋ยวผมพาเดินเขาวงกตแม่งเยอะมากนี่ดูเสียงอะไรมึงได้ยินปะ
ได้ยิน
จริงๆมันกลับกันไปหมดแล้ว
นี่เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กวะ
เสียงอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ
นี่เสียงจากข้างบน
เหี้ยเสียงอะไรวะข้างบนขึ้นดีปะแมว
แม่มึงฟังนักผมว่าเสียงอะไรไม่รู้
เออปล่อยปล่อยเออกูกลัวเฮ้ยแมวร้องมีอะไรวะเนี่ยไอ้มานี่เดินเดินอยู่มึงระวังหลงนะเขาจะเอ้ย
เชี่ย เออ มันจะเอามึงแล้ว
แม่งดุแม่งดุร้อนร้อนร้อนกลัวป่ะเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัว
อาจารย์เอ๋
เออเชี่ยมันซับซ้อนอุ้ย
อาจารย์เอ๋ แม่งปกติแม่งเดินตกทะลุได้
เออเฮียเฮียเฮียมือมือใครวะ
อะไร มึงตกใจหาอะไร
เฮียมีมือเมื่อกี้อะ
มือบ้าเลยไหนมาดูดิ
อืม
ไม่มี
เฮียไปไหนแล้วอ่ะ
มึงอย่าแกล้งกูไม่เห็นมึงอย่าแกล้งกูมึงเดียแล้ว
ไม่ได้แกล้งจริง
มีหอกอะไรไม่มีเอามึงไปดูในห้องครัว
ๆเฮียไปไหนแล้วอ่ะ
กูขอให้ไปแล้วมันจะมีใครมารอกูไม่มีนี่ห้องครัวหลังบ้านก็เปิดก็ได้ยินเลยบ้า
เนี่ย เออ
มึงแกล้งกูไอ้เว้ยเดี๋ยวกูไปคอฟุตดูถ้ามีนะมึงหลอนกันทั้งสตูแน่นอน
ไม่แกล้ง เออ
เหี้ย
ขนลุกเลย
จริงวะเนี่ย
เออ
แต่กูอยู่มาตั้งนานก็มีบ้างแหละที่เนี่ยชิวๆแต่กูไม่เคยเจอจังๆนะไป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 นี่ฮะเรามาดูปลาร้านี่ปลาร้าอยู่ไหนปลาร้าคือมันก็อยู่ดีมีสุขนะอยู่ที่นี้บ้านกว้างขวางสบาย
เอออากาศเย็นด้วย
เพื่อนๆมีออกมาเล่นกันบ้างแต่ก็กลัวโดนมันแดก เอ้ยอยู่ที่เดิมแม่งขู่ทักกูแล้ว
โอ้ไม่มี
มีมีอยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้เดินเข้าไปเลยปะล่ะมึงกลัวปะล่ะนอนเห็นนะปลาร้านอนอยู่
แมว เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่ารัก
นอนอยู่นอนอยู่
นอนสบาย
เออ
นี่หลบอยู่ดีมีชัยฮะสนุกสุขใจสบายไปไปกันต่อเฮียโคตรน่ากลัวมึงดูกูเห็นแล้วกูเห็นนะเอ็ดปังก้าตรงนู้นแล้วโคตรหลอนแล้วแม่งไม่ปิดไฟด้วยนะนะ
อยู่ข้างในป่ะ
มึงเห็นนะ
เห็นเห็น
เออไป
ต้องไปดูใกล้ๆอ่ะในกล้องน่าจะไม่เห็น
มันมีคนอยู่วะเนี่ยทำไมมันเหมือนมีคนแอบดูเราตลอดเวลาเลยวะ
อืม
แล้วมึงดูนี่ฮะเทสลาแล้วก็แลมโบกินีของ SPD แล้วก็นี่อีกคันนึงเดี๋ยวกูเก็บให้แม่งก่อน เดี๋ยวฝนตกรถพัง
เขาไม่เก็บหรอใครมาเล่นไว้เนี่ย
เล่นสักรอบ
เฮ้ย <laughs> โอ้รถโผล่
ส่องให้ด้วยเดี๋ยวชนแลมโบมันกูชิบหายเปลี่ยนคอนเทนต์ดีกว่าขโมยแลมโบกินี่แม่งหยอกหยอกไม่ใช่กูเดินเข้าไปแล้วกูเจอผีจริงๆไม่เอานะคือผมต้องเล่าก่อนมันมีประวัติด้วยตรงนี้ตอนอยู่สตูใหม่ๆเคยมาเล่นอะไรกันสักอย่างเนี่ยแล้วกลับดึกมากๆกลับดึกจริงๆแล้วช่วงนั้นมีคนเฮียจิ้งจกทักขนลุกเลยคือช่วงนั้นอะมันมีคนเว้ยทักว่าแบบตรงบันไดมีผู้ยงผู้หญิงอะไรแล้วผมอะเคยมาจอดมอไซค์ตรงนี้ฮะแล้วผมก็เดินเข้าเดินอยู่หน้าห้องที่เรากำลังจะเข้านะและที่ผมเห็นเป็นเด็กอยู่ในห้องนี้แต่ช่วงนั้นอาจจะตาฝาดอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชิวๆกับเรื่องพวกนี้แต่ก็ขนลุกขนช้างอยู่ขนลุกอยู่
อ่า อืม เออขนลุกจริงว่ะ
เฮียขนลุกอยู่พูดแล้วขนลุกไป แล้วเพื่อนกูไม่ปิดประตูหาอะไรเลยไป เย็ดเท
เฮ้ยนี่คือลูกก็หลอนแล้วเนี่ย
่ เฮียเอ็ดปังกา
เต็มห้องเลย
ห้องทรมานเอ็ดปังกาอ๋อมันเอาสัตว์พวกนี้มา
ร้องเลยอ่ะ มีอะไรบ้างนะ
ไม่แต่เอาจริงอันนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
เหรอ
มีแต่น่ารักน่ารักไอ้นี่ผมก็ไม่กลัวตัวอะไรไม่รู้นะ ไหนขอลองจับดิตัวนี้ผมไม่ค่อยกลัว ไม่กัดจริงเฮ้ยเหี้ยร้องไม่กัดไอ้สัตว์แม่งห่างแคว้งเลยอุ้ยแต่น่ารักตัวนี้น่ารัก
น่ารักตัว
เฮ้ยเหี้ยอะไรของเขาครับเนี่ยกูก็ไม่กลัวเท่าไหร่อุ้ยตัวเบามากโคตรน่ารักโอ้ยน่ารักชิบหายน่าเลี้ยงว่ะดูดิโอ้ยโคตรน่ารักเลยตัวเบามากผมคิดว่าตัวหนักแล้วมันเรียกว่าไอ้เหี้ยขาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขาไอ้สัตว์ตก
อุ้ย อย่างนี้ด้วยนะ อืม ตกใจขาเหรอ
เหี้ยตกใจขาไอ้ห่ามาต่อตัวต่อไป
แมลงสาบไหม
จริงป่ะ
เออ
โอ้ยเหี้ยแมงสาบจริงด้วยเอ้ยแต่นี่ผมไม่กลัว
แมงสาบป่า
เฉยๆโอ้ยน่ารักพวกเนี้ย
น่ารัก
โอ้ยยัดเข้โคตรเยอะกูกลัวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวบินได้ไอ้ห่าเดี๋ยวอยู่ๆแม่งบินได้กูชิบหายเลยผมบอกเลยสิ่งเดียวที่ผมกลัวนะในชีวิตนี้แมลงสาบไทยบินได้ที่สุดแล้ว
เอา ก็กลัวได้ไง มันบินได้นะ
อืมแล้วกูกลัวลองมาคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไอ้ปังก้าเนี่ย
คือ
เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัวจริงเลยเนี่ย
ไอ้นี่ผมไม่กล้าจับไม่ควรนะ
ทารันทูล่าครับมัน
คือผมต้องบอกนะตอนนี้ผมอยู่กับตากล้องวันนี้นี่ฮะจิ้งหรีดแห่งโจโฉไอตัวนี้ตัวจริงมึงบอกอะไรจับได้กูเชื่อหมดเลยเอ้ย
ผ่าน
ไอ้นี่น่ารักผมโคตรชอบเลยกัดไหมชัวร์ไหม
ตุ๊กแกป่ะไม่กัดตุ๊กแกนี่ไม่กัด
ว้าว ขอจับหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
มันตกใจค่อยๆเออดูอยู่
อุ้ยมันดุอยู่นะ มันมองหน้าเรื่องอยู่นะ
ดูมัน
อุ้ยหางน่ารัก
มันชูแขนชูขาแล้ว
อุ้ย อันนี้แปลว่าไม่เป็นมิตร
เออ
ดูสภาพมัน
น่าจะแบบงุนงิดอะ
ไอ้นี่เราเจอกันบ่อยแล้วตัวนี้เฉยๆอันนี้เขาเรียกงูแสงอาทิตย์
อุ้ยเที่ยวมันไวว่ะ
มันนอนว่ะกูไม่กล้าว่ะมันหลับอยู่อ่ะ
อืม
คือด้วยความรู้นะคือไอ้งูพวกนี้ถ้าสมมุติมันมันตื่นอยู่แล้วอะแล้วไปจับอะไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติมันหลับอะแล้วเราไปจับอะมีปัญหาแน่
อืมจะตกใจ
มีปัญหาแน่นอน
อืมก็
โหอันนี้น่ากลัวสุดที่
อันนี้กลัวสุดละ
อันเนี้ยน่ากลัวสุดแล้วในสตูน้ำเขียว
น้ำเขียว
ขอบคุณมากนะเพื่อนที่ให้ยืมสถานที่อันนี้น่าจะงูบอนงูเหลือมนี่ไม่เท่าไหร่จับได้นะโคตรเท่
โอ้ย
SPD แม่งลงทุนว่ะตัวนี้
อ๋อ นี่ตัวเดิมเหมือนเดิมน่าจะพอๆกัน
ดุไหม ขออนุญาต
ใส่ถุงมือด้วยกัน
มันฉลาดมันพกถุงมือเดี๋ยวผมใส่ถุงมือรอ
เผื่อแบบมือเราเหม็นอะไรเงี้ย
ใช่
มันอาจจะแบบไม่ชอบกลิ่น
มา ตัวนี้ไม่เท่าไหร่มาขออนุญาต ก่อนที่จะจบคลิป
จับได้
อ่ะดู
เออตัวนี้
อุ้ยกัดเฮียกัดอยู่ดูดิดูมันกัดดู
สู้แรงมากเลยตัวนี้เออว่ะ
ดูดิมันกัดเนี่ย
มันงับอย่างแรงอะ
เออมันกัดอยู่นะ
เฮ้ยมันยอมแล้ว
เนี่ย หาวิธีก่อน
นี่จะเบา
โอ้มันบ่นน้องบ่น
ๆน่ารักมากแต่ยิ้มได้
น่ารัก เออยิ้มไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ค่อยกลัวสีสวยดิตัวนี้
อืม
สีหายากหมดแล้วมั้ง SPD แค่นี้นะ
มีใต้โต๊ะใต้โต๊ะด้วยใต้โต๊ะ
เอาจริงเหรอวะมันจะอะไรขนาดนั้นวะ เดี๋ยวอ๋องูพ็อปไอ้นี่หลายคลิป
โหเพราะของปลอมหมดเลย
ไอ้นี่ของปลอมมันไอ้ไปมันถือศีลห้ามันไม่ทำร้ายสัตว์อยู่แล้วโอเคไปตื่นเต้นดีว่ะคลิปนี้ผมเสียวแม่งเดี๋ยวแม่งได้ยินแล้วแม่งมาแกล้งเราตกใจตายห่า
อืม มันมารอดักเราอยู่หรือเปล่าวะ
เออ ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ชิบ
ระวังระวังกลับบ้านเลย โอ้ยกูรอดแล้วกูไม่ตายกูไม่โดนจับได้ไปดูคลิปนี้อย่าโกรธเพื่อนนะอย่าหลอนจริงว่ะเราออกจากที่นี่อย่างปลอดภัยกันดีกว่าไปที่นี่กลับบ้าน โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำแบบนี้กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามมาถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาฮะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย โอเคฮะทุกคนไปเราก็จบคลิปแล้วแต่ผมลืมโทรศัพท์ไว้อยู่ในเขาเรียกว่าห้องคอมไปเราเดินมาดูแล้วโทรศัพท์ก่อนเราจะไม่โดนจับได้จริงๆใช่ไหม
มีเขาเล่นไพ่กันอยู่เปล่าวะ
ไม่น่าหรอก ไปเลี้ยวๆอย่างนี้แหละ ลืมของลืมของ ประตูแม่งปิดว่ะ
มีอะไรอยู่ข้างในวะ เฮ้ยทำอะไรกันอะ
ขอบคุณมากเพื่อนอุตส่าห์ยืมสตูได้ตั้งคอนเทนต์หนึ่ง เอ้ยขอบคุณมากเว้ยเจอกันกลับก่อนนะกลับก่อนเจอกันครับถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาเจอนะคลิปหน้าบ๊ายบาย
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right?